สวัสดีค่ะรัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ คนที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ หรือว่าลัคนาราศีเมถุน รับชมรับฟังได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ปักแรกเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน แล้วก็ความรัก เราเริ่มจากการงานนะคะ ชาวราศีเมถุน การงานจะเป็นอย่างไรในช่วงปักแรกเดือน กันยายนนะคะ <coughs> ชาวราศีเมถุน ปักแรกเดือนกันยายนไพ่พระพายนะคะ ไพ่พระแม่ธรณี แล้วก็ ไพ่ นั่งหมูนะคะ พระนางเบญจกัลยาณี <coughs> การงานนะคะ <coughs> ชาวราศีเมถุน ปักแรกเดือนกันยายนเนี่ย การงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในองค์กร หรือว่าเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานเป็นได้นะคะ เพราะแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็ทำให้คุณว้าวุ่นใจสับสนสักหน่อย ก็ขอให้คุณมีจิตใจที่หนักแน่นแล้วก็ มั่นคงนะคะ มันมีความมั่นคง มันมีความแบบ มันมีความดีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนั้นมันอาจจะไม่ได้กระทบอะไรกับคุณมากขึ้น แต่คุณวิตกกังวลนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ช่วงนี้ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่ายในหน้าที่การงานหรือว่าในที่ทำงาน เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตรงนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้งานเนาะ แต่ว่ามันช้าหน่อยอะ เหมือนมาในนาทีสุดท้ายกับการได้งานนะคะ แต่ก็จะไปในทิศทางที่ดีมีความมั่นคงเกิดขึ้นได้ นะคะ หลังจากนี้ รจนากระสังทองนะคะ อาจจะมีน้ำมูกหรือว่าไอสักหน่อยนะคะ ช่วงนี้พี่หมอไม่สบายนะคะ อ่ะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ <coughs> รจนากระสังทองนะคะ เป็นไพ่ของความว้าวุ่นใจสับสนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองแล้วจะดีนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่รู้สึกขัดแย้งกับคนอื่นหรือคนรอบข้างก็ได้ ความคิดเห็นไม่ตรงกันก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ควบคุมอารมณ์ แล้วก็เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง ก็ได้ก็ดีนะคะ คือลักษณะว่าเรามีความคิด คือความคิดจินตนาการของเรามันโดดเด่นมันดี ให้เชื่อมั่นก็ดี และรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยก็ดีนะคะ ก็ลองเอาไป adapt ใช้นะคะ แล้วจะดี ช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ <coughs> จะดีนะคะ อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าอาหารการกินร้านอาหารเนี่ยจะโดดเด่นมากนะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ใช้เป็นประโยชน์ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเรื่องเงิน ชาวราศีเมถุนเรื่องเงินเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีเมถุนเรื่องเงินเป็นอย่างไร ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า พูดติดๆขัดๆหรือว่าไอหรือว่ามีน้ำมูกนะคะ ช่วงนี้ไม่สบายเนาะวิดีโอเลยมาช้าเลยอ่ะเรามาดูเรื่องเงิน เรื่องเงินพระอาทิตย์เลยนะคะ มีช่องทางลู่ทางการเงินใหม่ๆ พระท้าวเวสสุวรรณการเงินก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็สุดท้ายไพ่ความกดดัน ความว้าวุ่นใจ การหาทางออกเรื่องการเงิน แต่คุณจะมีทางออกนะ แต่ทางออกมันเหมือนแบบโอ้โห นาทีสุดท้ายเหลือเกิน กดดันเหลือเกิน แต่มันจะได้มานะคะ ไพ่สุดท้ายนะคะ เป็นไพ่พระขันธกุมาร มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ที่จะเก็บเงินเป็นได้ แสดงว่าอาจจะหมดหนี้หมดสินก็เป็นไปได้ มีผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้ถ้ายิ่งวิ่งเต้นทำธุรกรรมทางการเงินใดก็จะประสบความสำเร็จต้องวิ่งเต้นเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ การเล่นเส้นเล่นสายนะคะ มีเกณฑ์ที่จะทำให้มีช่องทางทางการเงินที่ดีเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้เงินมันยังไม่ค่อยเสถียรนะคะ ก็จะมีเงินที่แบบเข้ามือซ้ายออกมือขวาได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาต่อกันด้วยความรัก แล้วความรักเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีเมถุนและความรักเป็นอย่างไร ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ ดูซิว่าความรักเป็นอย่างไร ชาวราศีเมถุน ความรักต้องเรื่อยๆช้าๆสบายๆนะคะ อย่ารีบอย่าด่วนจะตัดสินใจนะ ไพ่ใบที่2และไพ่ใบที่3มีเกิดอาการคลั่งรักได้ในคนโสดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าคลั่งรักจนเกินไปนะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ มันมีอะไรที่แบบเทาๆมืดๆมัวๆเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าคลั่งรัก ลุ่มหลงสักหน่อยหนึ่งนะคะ หรือว่าช่วงนี้ มีอะไรก็ให้ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เรียนรู้กันไปเรื่อยๆอย่ารีบเร่งนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ระมัดระวังวาจา ระมัดระวังคำพูดนะคะ อาจจะชอบอยากอยู่คนเดียวก็ได้ แต่เมื่อมีคู่นะ เราก็ต้อง เขาเรียกอะไรอะ จัดสรรให้มันสมดุลกับการงานกับหน้าที่หรือว่า เวลาให้กับตัวเองและเวลาให้กับคนรักนะคะ ต้องสมดุลสักหน่อยในช่วงนี้ไม่กันก็ว้าวุ่นได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าไพ่อยากบอกอะไร ชาวราศีเมถุนนะคะไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีเมถุนปักแรกเดือนกันยายนไพ่อยากบอกอะไร ไพ่ใบแรกพระโคนนทินะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่2นะคะเป็นไพ่พระพิฆเนศทรงหนูและ3เป็นไพ่ของพระนางสุพรรณมัจฉานะคะไพ่บ่งบอกถึงช่วงนี้ถ้าเหนื่อยนักก็หยุดพักนะคะไปเที่ยวพักผ่อนมีการรวมกลุ่มหรือว่า สังสรรค์กับเพื่อนแล้วจะดีในช่วงปักแรกเดือนสิงหากันยายนนี้นะคะ มีการรวมกลุ่มนะคะ มีความสำเร็จเกิดขึ้น ถ้าคุณ ต้องการความสำเร็จ ก็ตั้งใจขยันและอดทนมันก็จะมีความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้ความช่วยเหลือก็แค่พูดออกไปขอความช่วยเหลือคนรอบข้างเขายินดีช่วยเหลือคุณนะคะ หรือช่วงนี้เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเหลือคุณในหลาย ๆ เรื่องที่คุณต้องการนะคะอ่ะและนี่คือปักแรกเดือนกันยายนนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะชาวราศีเมถุน